มาดูกันค่ะว่าอาหารอิ่มๆท้องแล้วก็มีแรงกัน มีแรงกัน หยอกกันเล่นกันค่ะ เราก็มีของเล่นให้เด็กๆ มาดูซิว่าจะชอบไหม นี่ของเล่นเยอะเลย มาดูซิ รองเท้าค่ะรองเท้า กำลัง กำลังเริ่มกันละ นี่น่ารักมากเลยรองเท้า เอารองเท้าไหมลูกกัดรองเท้าไหม <laughs> หัดให้ลูกกัดรองเท้า <laughs> หัดให้ลูกให้หลานกัดรองเท้า มา มาเล่นกันเร็วๆเร็วๆเร็วๆเล่นกันเร็วๆเร็วๆ อ่าอันนี้เป็นห่วงยางนะคะ เอาไหมลูกโมเกนเอาไหมคะเอาไหมครับลูกติ้ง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 อะติ้งติ้งติ้งอะติ้งติ้งติ้ง อะไรนี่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  ติ้ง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  ไม่เอาเลยไม่เอาเลยไม่เอาสักตัวเลยเหรอลูกของเล่นนะคะ ซื้อมาเยอะแยะเลย จะต้องมาต้องแย่งกันโมเกนเอาไหมเอาไหมนี่กัดไหมนี่กัดไหมนี่กัดไหมนี่ <laughs> ว่าไงครับว่าไงลูกว่าไงว่าไงเจดีเอาอะไรลูกเจดีเอาอะไรครับนี่อืม หน้ามูตู้จังเลยหน้ามูตู้มากเลยลูกนี่ อ่ะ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 โมเกนอยากให้อุ้มอ่ะอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มผมหน่อยอ่ะยุบหน่อยอืม ยุบหน่อยอืม <laughs> มูทูมากเลยอืม จุบหน่อยครับอืม จุบหน่อยจุบหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย หอมหน่อยหอมหน่อย หมอนหน่อยหอมหน่อยอันนี้หมอเกินนะครับหมอเกินนะครับผม หมอเกินครับผมอ่ะมาดูมาเจดีเจดีซิเจดีเจดีหอมหอมหน่อยลูกหอมหน่อยอืม หอมหน่อยครับผม อืมหอมหน่อยครับผม ให้หอมหน่อยให้หอมหน่อย จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย เลี้ยงอะไรก็รักอันนั้นนะคะ ไอ้สาว เอาช้างเหรอลูกเอาช้าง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 เล่นช้าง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 อ่ะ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 ของเล่นอ่ะช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าเอาช้าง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 โมเกนไปไหนดูดูดูตูดเขานะคะดูตูดหน้าตีมากๆเลยอันนี้ใครอันนี้ใครนี่แชมเปญค่ะแชมเปญนะคะแชมเปญแชมเปญแชมเปญอืมหอมหน่อยหอมหน่อยจุบหน่อยอืมอืมอืมให้จูบอยู่วันนี้ให้จูบค่ะวันนี้ให้ยายจูบจูบหน่อยค่ะจูบหน่อยค่ะดูหน้า <laughs> วิสกี้ไปไหนวิสกี้ไปนอนแล้วเหรอลูกอืมมาแล้ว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 ไปไหนวันนี้มดกินโต๊ะ What is it that fly around me than before? ยุงค่ะยุงยุงโอ้โหให้เล่นของเล่นไหมเลยอ่ะเล่นแล้วเจดีเล่นละเล่นของเล่นแล้วอันนี้ลูกอันนี้อะไรอันนี้อะไรว้ามีแรงมีแรงกัดกันเยอะมากเลยค่ะของเล่นเยอะมากจับออกเฮ้ยกวนกันทำไมลูกหน้ามูตู้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฮะหืมอ่ะหอมหน่อยจูบหน่อยหอมหน่อยจูบหน่อยจูบหน่อยจูบหน่อย <laughs> ดูดูลิ้นก็อ่ะอ่ะอ่ะห้ามกวนกันนะห้ามกวนกันนะครับโมเกิลดูตูดเขาดูตูดโมเกิลครับผมดูตูดโมเกิลก่อนตูดน่าตีมากหืมว่าไงคะลูกว่าไงคะวิสกี้นอนแล้วค่ะอิ่มแล้วนอนเข้าไปนอนเลยไม่วิ่งเล่นก่อนไม่วิ่งออกกำลังกำลังกายก่อนเลยวิสกี้แน่อะไรลูกฮะกวนกันทำไม <laughs> มอร์แกน กวนกวนน้องทำไมกวนน้องทำไมกวนน้องทำไมดูหน้าดูหน้ากวนน้องทำไมกวนกันทำไมหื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 ม น่า น่าตีมากน่าตีมากน่าตีมากเลยน่าตีมากเลยอย่ากวนเขานะอย่ากวนอีกนะ นะ เชื่อฟังนะหน้าหน้านี่เชื่อฟังใช่ไหมนิ่งๆเนี่ยเชื่อฟังใช่ไหมหืมฮะ ฮะดูนะ หน้าเหมือนเชื่อฟังแต่ไม่เชื่อฟังอะปล่อยลงไปแล้วก็ไปกวนเขา โมแกน ว่าไงครับผมว่าไงคะอันนี้อันนี้ลูกบอลนี่ลูก เล่นลูกบอล อันนี้ช้าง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 อ่ะช้าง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 อ่ะช้าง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  ดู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 หน้าเขาดูหน้าเขาหน้าเขาก่อน เอาไหมลูกอ่ะ เอาช้างไหม มันขึ้นเอาช้างไหม ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาสักตัวเลยไม่เอาเลย นอนแล้วเหรอหืม นอนแล้วแม่ก็เก็บนะบัดนี้เด้อ เก็บนะคะของเล่นนี่เก็บนะมีแต่สีชมพู สีฟ้า อันนี้ได้มาจากอังกฤษนะคะอันนี้อันนี้ชิ้นใหญ่สำหรับไวน์แดงกับโรเซ่แต่ ไม่ไม่พากันเล่น ดูด้วยรองเท้าน่ารักมากเลยอันนี้ซื้อจากไทยจ้ะนี่ ใครจะบอกว่าซื้อรองเท้าเพื่อหัดให้ลูกให้หลานกัดรองเท้าเฮ้อเนาะ กวนกวนกวนกันกวนกัน อะไรลูกอะไรครับผมฮะ เจดีเอาอะไรครับผมดูหน้าดูหน้าเจดี โอเคค่ะก็มาเอาเด็กๆมา เออ พอดีเปาซื้อของเล่น อันนี้อันนี้ของเก่าจากโรเซ่ ก็เลยเอามาอัปเดตเฉยๆนะคะ นี่เอาไหมลูกเอาไหมนี่ อืมนี่ไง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 เอาไหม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 เอ๊ะ อ่ะวิ่งไปแต่ตรงที่ไม่มีกล้องอ่ะกล้อง กล้องกล้องมีไม่มา หืมกล้องมีไม่มาลูกฮะ หืม พากันเข้านอนแล้วค่ะ อ้าวอะไรลูกอะไรครับผมหืม